สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ เพื่อนๆคะ นี่คือวิตามิน C นะคะ นี่วิตามิน C นะคะ ในตอนนี้ นะคะ ทุกคนตื่นตัวนะคะ เพราะว่าโควิดมาเนาะ ทุกคนก็มาใส่ใจดูแลสุขภาพกันมากขึ้น พี่เล็กก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ซึ่งจริงๆพี่เล็กก็ดูแลสุขภาพมาเป็นปกติอยู่แล้ว แต่ว่า พอโควิดมามันก็เลยทำให้เราแบบว่าเฮ้ย เราดูแลสุขภาพมากพอยังเนาะ วันนี้ตื่นเช้ามานะคะ พี่เล็กก็จะทานวิตามินซีเนี่ย 5 เม็ดเลยนะคะ ในเม็ดหนึ่งเนี่ยมีประมาณวิตามินซีนะ เดี๋ยวพี่เล็กให้ดู 1 เม็ดเนี่ยมีปริมาณวิตามินซีถึง 60 มิลลิกรัมนะคะ พี่เล็กกิน 5 เม็ด 5 6 30 300 มิลลิกรัมนะที่พี่เล็กได้ เพื่อนๆสงสัยว่ากินวิตามินซีเยอะๆเนี่ยมีผลเสียต่อไตไหมบอกว่าไม่มีนะคะ เดี๋ยวเล็กดื่มก่อนแป๊บนึง อันนี้เป็นน้ำคลอโรฟิลนะคะ คลอโรฟิลเนี่ยจะช่วยล้างเลือดนะคะ เพื่อนๆที่อยู่เมืองไทยตอนนี้มีปัญหาเรื่องฝุ่นค่าฝุ่น PM 25 ใช่ไหมนะคะ ประกอบกับ ควันละฝุ่นละอองจากรถยนต์อีก และที่สำคัญอาหารที่เรากินเข้าไปบางทีก็มีสารพิษนะคะ การดื่มน้ำผสมคลอโรฟิลจะช่วยในเรื่องของการล้างเลือดให้เลือด บริสุทธิ์เดี๋ยวพี่กินก่อนนะ เป็นคลอโรฟิลผงแล้วพี่ผสมกับน้ำนะคะ เดี๋ยวพี่เล็กเล่าให้ฟังว่าประโยชน์ของวิตามินซีดีอย่างไรนะคะ ประโยชน์ของวิตามินซีช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกาย เสริมสร้างความแข็งแรงของเนื้อเยื่อในร่างกายที่เกี่ยวข้องกับคอลลาเจน เป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่สำคัญ ช่วยบรรเทาความรุนแรงและระยะเวลาของการเป็นโรคหวัด ช่วยให้แผลหายเร็วขึ้น ช่วยเสริมสร้างผนังเซลล์ทำให้เส้นเลือดฝอยแข็งแรง ช่วยต่อต้านการอักเสบภายในร่างกาย ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการควบคุมคอเลสเตอรอลในร่างกาย ช่วยลดการเกาะตัวของไขมันที่ผนังหลอดเลือด ขนาดที่แนะนำในการรับประทานวิตามินซีนะคะ สภาวะปกติปริมาณที่แนะนำให้รับประทานคือ 60 มิลลิกรัมต่อวัน เพื่อประสิทธิภาพที่ดีต่อสุขภาพแนะนำให้รับประทานอย่างน้อย 100 ถึง 200 มิลลิกรัมต่อวันนะคะ คนที่สูบบุหรี่แนะนำ 200 มิลลิกรัมต่อวัน คนที่มีความเครียดควรรับประทานวันละ 500 มิลลิกรัมต่อวัน การรับประทานเพื่อต่อต้านการอักเสบและการชะลอวัย แนะนำให้รับประทาน 250 ถึง 1,000 มิลลิกรัมต่อวันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่อยากแก่ไวก็กินวิตามินซีเยอะๆนะคะ โอเคค่ะ เมื่อเพื่อนๆรู้ประโยชน์ของวิตามินซีกันแล้วก็อย่าลืมหามาติดบ้านกันไว้เป็นประจำนะคะ กินทุกวันนะคะ เพื่อให้ภูมิคุ้มกันร่างกายแข็งแรงค่ะ ขอบพระคุณทุกคนที่รับชมนะคะ แล้วก็กลับมาพบกับพี่เล็กใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ